คลิปนี้นะคะแอดจะนำข่าวสารทั้งช่องทางการถ่ายทอดสดทั้งโปรแกรมการแข่งขันของทัพนักตบลูกยางสาวไทยในมหกรรมซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง จัดขึ้นที่ประเทศกัมพูชานะคะ มาบอกให้ทุกคนทราบนะคะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ ฟังรายละเอียดให้ดีนะคะ มีปฏิทินก็จดไว้นะคะ จดทั้งในโทรศัพท์ก็ได้ หรือจดไว้ในกระดาษก็ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะ พูดถึงวันนี้ก่อนนะคะ วันศุกร์ที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นพิธีเปิดการแข่งขันมหกรรมซีเกม สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สามสิบสอง อย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้ทางกัมพูชาจะมีพิธีเปิดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่า ห้าโมงครึ่งนะคะ ห้าโมงเย็นนั่นแหละ แล้ววันนี้นะคะ ช่องทางการถ่ายทอดสดพิธีเปิดทั้งหมดจะถ่ายทอดสดผ่านช่อง T Sport เจ็ด นะคะ กดช่อง เจ็ด ที่หน้าจอทีวี หรือโหลดแอปพลิเคชัน T Sport แล้วดูผ่านได้เลยนะคะ พูดถึงช่องทางการถ่ายทอดสดก่อนนะคะ มีผู้รับหน้าที่ถ่ายทอดสดนะคะ สาม ช่องทางหลัก นั่นก็คือช่อง ห้า ช่อง เก้า ช่อง เอ็น บี ที นะคะ รวมไปถึงแอปพลิเคชัน T Sport เจ็ด นะคะ หมุนเวียนการถ่ายทอดมหกรรมซีเกมในครั้งนี้ครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชาค่ะ มาถึงตารางการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงนะคะ ทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเรารวมถึงประเทศในอาเซียนด้วยนะ มีตารางการแข่งขันกี่วัน ใครพบกับใครบ้างนะคะ ตารางนี้นะคะได้นำมาจากช่องทาง Official ช่องทางหลักช่องทางการทางมหกรรมซีเกมประเทศกัมพูชาเลยนะคะทุกคนอ่ะทุกคนก็ดูตารางนะคะ จะบอกแค่ประเทศไทยนะ ในทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเรานะคะ นัดแรกจะพบกับอินโดนีเซียวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มการแข่งขันวันอังคารที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ไทยพบกับอินโดนีเซียนัดแรก ถ่ายทอดสดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตรงหรือ ห้าโมงเย็นค่ะ ต่อด้วยวันพุธที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ประเทศไทยทัพนักตบลูกยางสาวไทยจะพบกับเมียนมา ถ่ายทอดสดเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ หรือว่าบ่ายสองโมงครึ่ง ต่อเลยค่ะ วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราจะแข่งกับมาเลเซีย ถ่ายทอดสดเวลาเดิมค่ะ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที วันแรกวันที่ เก้า ห้าโมงเย็นไทยพบอินโดนีเซีย วันรุ่งขึ้นวันที่ สิบ ไทยพบเมียนมาบ่ายสองโมงครึ่ง และวันรุ่งขึ้นวันที่ สิบเอ็ด ไทยพบมาเลเซียบ่ายสองโมงครึ่งค่ะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สามวันติดค่ะ ลืมบอกค่ะทุกคนการแข่งขันวอลเลย์บอลแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะ กลุ่ม A และกลุ่ม B กลุ่ม A ประกอบไปด้วย ประเทศไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย และเมียนมาค่ะ ส่วนกลุ่ม B ประกอบไปด้วย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม สิงคโปร์ และกัมพูชาค่ะ ประเทศไทยอยู่กลุ่ม A นะคะ แต่ละกลุ่มมีสี่ทีมใช่ไหมคะ เอาแค่สองทีมของแต่ละกลุ่มเข้าไปในรอบชิงนะคะทุกคน เอาสองทีมของแต่ละกลุ่มเข้าไปแข่งกันไขว้สายนะคะทุกคน ทีมอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม A จะไขว้สายกับทีมอันดับที่สองของกลุ่ม B ทีมอันดับที่สองของกลุ่ม A จะไขว้สายทีมอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม B แบบนี้ค่ะ ไขว้สายหนึ่งกับสอง ไขว้สายหนึ่งกับสองนะคะ รอบน็อกเอาท์เลยนะ ในสี่ทีมเนี้ยน็อกเอาท์เหลือสองทีมสุดท้ายเข้าชิงชนะเลิศค่ะ ในรอบแรกนะคะ ไทยก็จะแข่งสามวันติดเลยนะคะ วันที่เก้าอินโดนีเซีย วันที่สิบเมียนมา และวันที่สิบเอ็ดมาเลเซียนะคะ วันแรกวันที่เก้า ห้าโมงเย็น หลังจากนั้นวันที่สิบและวันที่สิบเอ็ดบ่ายสองโมงครึ่ง แข่งเก้า สิบ สิบเอ็ด วันที่สิบสองพักนะคะวันที่สิบสามเป็นรอบรองชนะเลิศ และวันที่สิบสี่เป็นรอบชิงชนะเลิศค่ะ ถ้าไม่ผิดคาดนะคะ ในแต่ละปีที่เคยผ่านๆมา อ่ะ ก็คิดเข้าข้างประเทศไทยไปก่อนเหมือนทุกปีนะคะ ก็คือเราจะได้แชมป์ เราจะเป็นที่หนึ่งของกลุ่มแล้วกันวันที่สิบสามเราก็จะแข่งเวลาห้าโมงเย็นนะคะ อันดับที่หนึ่งของกลุ่ม A นะคะ นั่นก็คือไทยเนี่ยจะไปไขว้กับอันดับที่สองของกลุ่ม B อ่ะ พอเราชนะเลิศมาอีก เราก็ไปแข่งชิงชนะเลิศรอบสองทีมสุดท้ายเนี่ยแหละค่ะ ชิงเหรียญทองชิงแชมป์ในวันที่สิบสี่วันรุ่งขึ้น แข่งเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะทุกคน ดูตารางไปพร้อมกันนะคะเนี่ย แต่ทุกคนจะเห็นนะคะ และถ้าพูดตามฟอร์มนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ถ้าไม่ผิดคาดจริงๆนะ ถ้าไม่ผิดคาดจริงๆนะ ไทยก็น่าจะได้ชิงกับเวียดนามนะทุกคน แต่สิ่งที่น่าสนใจในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้คือเรามาจับตาดูฟอร์มของเมียนมา และฟอร์มของทัพสาวกัมพูชาค่ะทุกคน น่าสนใจ เรื่องนี้น่าสนใจจริงๆ สุดยอดนะคะ รอชมไปเลย และนี่นะคะเป็นตารางการแข่งขันทั้งหมด และช่องทางการถ่ายทอดสดทั้งหมดนะคะ ตารางของแต่ละวันรออัปเดตอีกทีนะคะ ยังไม่มีแน่ชัดว่าช่องไหนจะได้ชิงกับวันไหนนะคะทุกคนรอชมและเดี๋ยวแอดจะรีบมาอัปเดตช่องทางการถ่ายทอดสดให้อีกที ปีนี้น่าสนใจจริงๆค่ะสำหรับวอลเลย์บอลสาวไทยนะคะ อยากให้ทุกคนรอติดตามรอเชียร์นะคะ พูดเลยว่าสนุกแน่นอนน่าจะได้เห็นอะไรใหม่ๆมากขึ้นนะคะ ถ้าดูจากทีมแล้ว และดูจากการพัฒนาของแต่ละทีมแล้วเหมือนกันค่ะ อ่ะ รอดูค่ะไทยจะป้องกันแชมป์ได้หรือไม่ ทุกคนคิดว่าไทยจะชนะมาเลไหม ชนะอินโดไหม ชนะเมียนมาไหม แล้วไทยจะไปไขว้สายกับใครในกลุ่ม B ระหว่างฟิลิปปินส์เวียดนามสิงคโปร์และกัมพูชาค่ะ โอ้โห ใครจะได้แชมป์เนี่ย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ในการลุยการแข่งขันมหกรรมซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชาด้วยค่ะ